สวัสดีครับจิ๊บครับพบกันอีกครั้งนะสำหรับรายการ Jeep ออกเรือ ก็ครั้งก่อนนะครับเราได้พูดถึงปัญหาเรื่องของการดองกล่องไปนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องนะครับทั้งหมดที่ผมได้ดองไว้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมขอเป็นแค่ฟิกเกอร์สเกลอย่างเดียวแล้วกันเนื่องจากว่าถ้ารวมเนโรดอยด้วยเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรเลยเนื่องจากว่าฟิกเกอร์ที่ผมมีเนี่ยก็เป็นสี่กล่องนะครับใหญ่พอสมควรน่าจะใช้เวลาแกะนานพอดูก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในกันบ้าง เอาละครับเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยอึด ถือว่ากล่องใหญ่พอสมควรนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวที่อยู่ข้างในกล่องเนี่ยจะเป็น อัลเทเรียนะครับที่เป็นคลาสแลนเซอร์ซึ่ง สำหรับใครที่ดูอนิเมะเนี่ยน่าจะเห็นได้ใน Fate The Movie นะครับที่กำลังเข้าฉายอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะออกมาดูเลยดีกว่าว่า จะตรงกับที่ผมบอกไว้ไหมนะครับ อ่า นี่นะครับกับกล่องแรกนะครับเป็น Lancer นะครับ Arteria Pendragon ที่เป็นเวอร์ชันเดียวกับ The Movie นะครับ Fate ภาค Round Table หรือภาค Camelot เลยนั่นเองก็เดี๋ยวผมจะแกะในส่วนของตัว Bubble ออกมาเลยนะครับผมจะได้เห็นหน้ากล่องกันอย่างชัดๆ อ่านี่นะครับเป็น Arteria นะครับ Pendragon ที่เป็นคลาส Lancer นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆผมค่อนข้างจะตกใจกับขนาดของ ตัวกล่องนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าดูจากรูปร่างของฟิกเกอร์แล้วเนี่ยกล่องน่าจะใหญ่กว่านี้แต่พอแกะมาดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างเล็กพอสมควรเลยแต่จริงๆอาจจะเป็น part ให้ประกอบข้างในนะครับผมเพราะว่าดูจากการที่ตัวกล่องมาค่อนข้างจะแน่นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องประกอบนั่นแหละ ถึงจะได้รูปร่างแบบตัวกล่องนะครับ แล้วก็ด้านข้างผมสติกเกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ลอกไปแล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวคงจะได้เอามา แกะรีวิวอีกไม่นานนะครับผมคิดว่านะแต่ไม่รู้ว่าจะโดนตัวไหนแซงคิดว่าน่าจะเยอะอยู่แหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับเรามาต่อกันที่กล่องถัดมาเลยดีกว่าซึ่งกล่องนี้นี่ก็ใหญ่กว่ากล่องที่แล้วอีกนะครับผม เดี๋ยวจะดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรนะครับ เอาละครับกว่าเราจะแกะออกมาได้เนี่ยผมคิดว่ากล่องนี้ใช้เวลานานมากพอสมควรนะครับเนื่องจากเขา ห่อโดยการเอากล่องนะครับมาประกบกันเลยทำให้แกะยากนิดนึงก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอะไร เอ่อผมขออนุญาตลกยกลงก่อนดีกว่าเนื่องจากว่าน่าจะ ของเยอะพอสมควร เอาละครับ นี่ก็เป็นตัว อัลแตนะครับจากเรื่อง Recreator นะครับผมซึ่ง ด้านไหนเป็นด้านหน้าวะ อ่ะคิดว่าน่าจะ อยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอลองแกะบับเบิ้ลออกดูดีกว่าเนื่องจากว่าผมเริ่มสับสนแล้วว่าอันไหนคือด้านหน้ากันแน่นะครับ ครับเรียบร้อยครับผมกับ ฟิกเกอร์อัลแตนะครับหนึ่งต่อแปด ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น ตัวที่มีในส่วนของมีดบินด้วยนะครับผมเพราะผมจำได้ว่าสองตัวเอ่อจะออกตัวนี้จะออกมาสองเวอร์ชันเป็นตัวที่มีมีดบินนะครับกับไม่มี ก็ถือว่ากล่องสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมแต่เนื่องจากว่าผมไม่รู้เก็บไว้นานหรือว่ามีอะไรทับหรือเปล่า ตัวพลาสติกของกล่องเนี่ยเริ่มที่จะ เหมือนจะรูดออกมาแล้วนะครับผม ก็ผมไม่รู้จะทำยังไงดีขออนุญาตปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเนื่องจากว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสักเท่าไหร่เอาละครับเดี๋ยว เราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เอาละครับเรามาดูกันที่กล่องต่อไปกันเลยดีกว่า อันเนี้ยผมเก็บไว้นานจริง เพราะว่ามีหลักฐานยืนยันได้จากจุดตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นไหมแต่จุดตรงนี้คือขี้จิ้งจกครับผม มันเป็นสิ่งที่ผมก็สู้รบกับมันมานานนะครับในห้อง ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันออกไปได้สักที เอาละครับเรามาดูกล่องนี้กันต่อดีกว่านะครับ กล่องนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครจากเรื่อง เนปจูนแต่อย่างใดนะครับผมเป็นกล่องที่เขาใส่ให้มาเฉยๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้ข้างในเนี่ยจะเป็นตัวอะไรกันนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะยกกล่องลงเหมือนเดิมนะครับผม เอาละครับนี่ก็เป็นตัวละครนะครับเซเบอร์เรดนะครับหรือว่าเนโรนะครับผมคลาดิอุสซึ่งเป็นตัวละครจาก Fate นะครับ Grand Order นั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ปลดล็อกตัวละครมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะมีสองเวอร์ชันด้วยกันเป็นเวอร์ชันที่เป็น ปลดล็อกนะครับ ระดับสามซึ่งคือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งที่เหมือนเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะ bubble ดูกันเลยดีกว่านะครับว่ารอบๆกล่องเนี่ยจะเป็นยังไง เรียบร้อยครับผมสำหรับ เซเบอร์นะครับนีโรคาริอุสซึ่งผมค่อนข้างรู้สึกว่าตรงนี้เขาจะทำให้ เปิดได้นะครับผมมีตีนตุ๊กแกด้วยนะครับเราสามารถที่จะเปิดได้นะครับผมอ่า โอ้ถือว่า ตัวกล่องนี้มีลูกเล่นที่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป แกะตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นตัวอะไร เอาละครับเราก็มาถึงกล่องสุดท้ายกันแล้วนะครับผมกับกล่องนี้เลย ก็ตัวข้างในเนี่ยผมบอกได้เลยเพราะว่าเพิ่งได้มาไม่นานนะครับกล่องนี้ก็เป็น Saber Alter นะครับกิโมโน ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าว่าจะใช่อย่างที่ผมบอกไว้หรือเปล่านะครับ อ่านี่นะครับผมก็เป็น เซเบอร์นะครับกิโมโนอย่างที่ผมได้บอกไว้เป๊ะแต่ว่าผมขอแกะในส่วนของ bubble ออกมาก่อนนะครับ อ่านี่นะครับผมก็เป็นเซเบอร์นะครับ Alter Kimono Version นะครับผมก็เรียกได้ว่าแค่กล่องเนี่ยผมยังไม่ได้ดูรอบๆเลยนะดูแค่ด้านบนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วนะครับมีการทำลวดลายมาให้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่า รอบกล่องเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมแกะฟิกเกอร์ตัวอะไรไปแล้วบ้างนะครับผม เอาละครับนี่ก็เป็นฟิกเกอร์สเกลนะครับทั้งหมดที่ผมได้แกะออกมาจากกล่องพัสดุนะครับหลังจากที่บางกล่องเนี่ยผมก็ ดองไว้นะครับเป็นเวลานานพอสมควรเลยทีเดียวก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาแกะในส่วนของพวกตัวเนโรดอยกันบ้างนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับใครที่มีคอมเมนต์แนะนำติชมก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ซึ่งตัวพวกนี้ผมอาจจะยังไม่เอามารีวิวเร็วๆนี้หรอกก็อาจจะ มีในใจไว้ว่าจะรีวิวตัวอะไรบ้างแล้วนะครับก็เดี๋ยวคงตามคิวไปเรื่อยๆเลยเนาะก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ